รู้จักเศรษฐีพันล้านกันนะคะ ต้นนี้เป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดง ชื่อคุ้นหูกันใช่ไหมคะ เศรษฐีพันล้านเขาจะมีสองหน้า ก็จะมีหน้าด่างขาวเหลือง พื้นใบสีเขียว ต้นนี้จะเป็นหน้าสีแดงนะคะ ใบแข็งแรงมากค่ะ ต้นนี้ค่อนข้างชอบแสงด้วย เส้นกระดูกสะดือ แดงแป๊ดขึ้นขอบสีแดงแบบนี้เลย ใบใหม่เดี๋ยวเปิดมาธรรมชาติของไม้ด่างนะคะ เขาจะเข้าด่างสีเหลือง ด่างสีส้มมา รับแสงมากขึ้นหน่อยนะคะ จะกัดสีแดงได้สวยมากยิ่งขึ้นกว่านี้ เขาจะค่อยๆไล่เฉดสีนะคะ เศรษฐีพันล้านเนี่ยค่ะ เป็นไม้อีกหนึ่งต้นที่แตกกอได้ไวมากค่ะ แม้ว่าเขาจะเป็นไม้ด่าง ไม้ด่างทุกต้นค่ะ เราสามารถปรับเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งหมดเลย ในช่วงแรกค่ะ อาจจะมีการปรับสภาพ ใบอาจจะมีช้ำบ้างนะคะ แต่พอเขาปรับสภาพได้ รับประกันได้ว่าบอนสีมีความสวยงามทุกต้น พอแตกกอนะคะ เป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มสีสันความสวยงามมีเอกลักษณ์ให้เขาชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ